ได้ค่ะพี่ต่ายไปทุกวัน
คือแบบ เวลาแบบเป็นของอีซูลิสซิ่งเป็นอะไรเงี้ยเราไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์บริการค่ะ
รู้สึกยังไง แต่เราก็เต็มใจบริการโอเค
ใช่บริการใจค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวต้องหาให้สัก
ไม่แยกแยะค่ะ
20 คัน 20คันหา20คันเดือนหน้า
เราบริการเพื่อคิงยนต์เลยค่ะเพื่อลูกค้า
โอ้โหอยู่เป็นนะเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าอยู่ฝั่งนี้
คนไหน คุณอะไรนะคะ
ของคุณวชิระ
วัชระ
ถึงเขาความสูงนะครับจะคืบครึ่งแต่ว่าเขาเป็นนางนพมาศเก่า
ชื่อพึ่ง
<laughs> เดี๋ยว
ถูกมากเลยนะคะ
มาเดี๋ยว อันนี้วันดีๆนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายเลือกคนที่สวยที่สุดณตอนนี้ที่หาได้เนี่ย
ตอนนี้ค่ะ
<laughs> อาจจะ มามอบดอกไม้ดอกดาวเรืองนะครับน้องชมพู่อวยพรลูกค้าด้วยนะ
นี่ค่ะ ค่ะ ขอให้คุณวัชระนะคะขับขี่ปลอดภัยสำหรับรถคันนี้ขอให้นำมาสู่เงินทองความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับนางนพมาศ
ค่ะ
เดือนนี้20คันนะเดี๋ยวหาให้นะเอ้ยตาลของตาลเหลือกี่คันเดี๋ยวพี่เอาไปให้
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวพี่จะเอารถไปไหนด้วย
พี่ชิดเกียร์จะให้หนูขับไปสลับไป
อ๋อได้ พอของพี่ก็อยู่ด้วยไปเดี๋ยวเราไป ไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันอันนี้ก็จะเป็นของน้องวชิระสืบสมนะครับเป็น FC จากอำเภอคงแต่ว่าอยู่ในเมืองนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ฝั่งนู้น อันนี้พี่ต่ายว่า วางไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเราค่อยมาเอา
แล้วฝากแม่ไว้
<laughs> ฝากแม่ไว้ก่อนฝากแม่ไว้ก่อน อันนี้คือเขากำลัง renovate นะ
บัวไหนเป็นวันหลังอะพี่ รอก่อน
อันนี้แยกเป็น9ดอกกับ5ดอกนะครับ
เดี๋ยวนี่ก่อนพี่แป๊บนึงเดี๋ยวโทรหา
หาเงินเก่งมาก2คนนี้นะครับทำงานแบบไม่ได้พักเลย มาตามพี่ต่ายมาเลย อุ้ยเขาใส่เสื้อคู่ด้วยเนี่ยวันนี้ <laughs> เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไหว้นะครับก็พระภูมิก็ซ้ายมือแล้วก็ตายายก็ขวามือนะครับให้ลูกค้าขอเอาเลือกเอาใช้นิดนึงอันนี้9ดอกนะครับ9ดอกเนี่ยก็ ไหว้ซ้ายมือนะครับส่วน5ดอกไหว้ขวามือเนาะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้แต่วันนี้ โอ้วันนี้ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย อากาศดีอากาศโปร่งแต่ไม่ร้อนอธิษฐานเลยนะครับอะไรดีๆขอเลย ขอให้มีงานวิ่งเยอะๆนะครับ หรือไม่ก็เอาให้ถูกรางวัลที่1เลยก็ได้ง่ายดี <laughs> ไอเห็นไกลๆนู่นจะเป็นรถทดสอบนะ ไปแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวไปรอพี่ต่ายที่รถเลยเดี๋ยวพี่ต่ายจะ พาไปถ่ายรูป ปฏิทูส่งผมมันไหม <laughs> ตัวเอง
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีจ้าอุ้ยรู้งานมากๆเลยตัวเองอุ้ย
รู้งานค่ะต้องไปยกเลิก
อุ้ย
เป็นพนักงานเก็บดอกไม้ค่ะ
อันนี้เราก็ได้
ข้างหน้าข้างไหนคะ
มานี่เลยข้างหน้านี่เลยใช่
ที่เดิม
โอ้ยจริงๆชมพู่พี่ต่ายสัญญาเลยว่ารับจองเคสต่อไปต้องชมพู่ 100% จากไทยพาณิชย์นะครับต้องบอกเลยว่า เป็นไฟแนนซ์ที่บริการ
จากไทยพาณิชย์
เฮ้ย อะไรหักวะ
เหมือนฟิล์ม
อ๋อไม่ มันไม่ได้หัก มันบิดได้
อ๋อ เป็นการออกกำลังกายทุกเช้านะคะ
เอาธรรมดาเลย
ปล่อยทุกวันค่ะ
โอ้โหครับ
แต่ยังไม่มีของไทยพาณิชย์
ไอ้ของไทยพาณิชย์เดี๋ยวมันต้องมีใจเย็นใจเย็น
ได้ค่ะ ต้องมีนะคะ
มีต้องไทยพาณิชย์อยู่แล้วในใจของพี่ต่ายต้องไทยพาณิชย์เท่านั้น
ไทยพาณิชย์เท่านั้น
ถ้าไม่ส่งไทยพาณิชย์ยอมไม่ขายดีกว่า ขอบคุณมากๆนั่งรองานต่อเลยจ้ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปครับมาไปไหนละคน มาถ่ายรูปมาเร็ว น้องชมพู่ไทยพาณิชย์นะน่ารัก เดี๋ยวจัดให้ลูกค้าถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ไหนกี่คนมาเลยมาเลยใครถ่ายกี่คนเดี๋ยวจัดให้ถ่ายพอ เนี่ยของเรายืนฝั่งนี้แหละถูกละ โอเค โทษนะครับ โทษนะครับ ครับ ตรงนี้แม่จ๋าตรงนี้ อีกนิดนึงเดี๋ยวมาตรงนี้ครับ แต่ว่ามันยืนฝั่งนี้ดีกว่าจะถอดมานี่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่าสวย ไม่แม่อยู่ตรงนั้นแหละ
นั่นเรามี
บอ จะขอทำอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่อ่ะนี่ เอาเดี๋ยวตัวนี้ก่อนเด้อ โอ้ยลืม อันนี้กุญแจทองคำใครจะถือ โอเคได้ครับอันนี้คือมีมูลค่าที่เยอะมากขลังมากๆกุญแจตัวนี้อันนี้ฝั่งนี้ครับคุณพ่อครับ มองกล้องเนี้ยมองกล้อง โอเคครับ1 2 1 2กดไลค์หน่อยรถใหม่ยอดเยี่ยม ครับ1 2ขออีกรูปหนึ่งเด้อ1 2โอเคแป๊บหนึ่งค้างไว้ก่อนเลยค้างไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะส่งให้ โอเคมองกล้องครับมองกล้องครับ1 2 1 2กดไลค์แบบนี้ ครับ1 2ครับ1 2โอเคเรียบร้อย
ยังไม่ได้เซ็นเลย
ฮะ
ยังไม่ได้เซ็นเลย
ยังไม่ได้เซ็นแล้วทำไมแนนไม่ให้ลูกค้าเซ็นนะ
ใช่ เราเอา
น้องวชิระเซ็นเอกสารกับน้องแนนในพี่ต่ายแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปเตรียมพวงมาลัยให้นะแป๊บหนึ่งขอบคุณนะครับ ท่านลุงจันทร์
ครับผม
ขอบคุณครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่หล่อและก็หน้าตาดีที่สุดนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ
โอ้โหท่านทองจันทร์นี่หล่อจริงนะ เดี๋ยวขอเบอร์น้องชมพู่ให้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารูปที่ปริ้นออกมาจะสวยหรือไม่ ต้องขอขอบคุณนะครับ Canon Selfie ผู้อุปการะคุณแล้วก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ไม่ใช่อันนี้เราไปซื้อเข้ามาก็ไม่ได้ฟรี สุดยอด เดี๋ยว ทำอะไร ไป มอบดอกไม้ให้ลูกค้า
เดี๋ยวลูกค้าเขาจะเข้ามาน้องขอไปเตรียมไอ้นี่หน่อยน้องยังไม่ได้เตรียมรอเขานะ
อ๋อลูกค้าจะมาดูรถ
เอ้ยไม่แกมาจ่ายตังค์ น้องกลัวว่าแกมาถึงเร็วแล้วน้องยังไม่ได้เขียนไอ้นี่ให้เราเตรียม
เหมียวไม่ว่างเราไปหาชมพู่ดีกว่า แม่พี่รู้อยู่ว่ายุ่งใช่ไหม
ไปค่ะเชิญเลยค่ะ
<laughs> ชมพู่มาเฮ้ยชมพู่ทำไม
มาถึงเวลาพอดีค่ะมาเป็นนางเชิญ
คือพี่ต่ายปล่อยรถไปไหนน้องชมพู่ก็มานะ
ไม่ค่ะพี่ต่ายไปทุกวัน
คือแบบ เวลาแบบเป็นของอีซูลิสซิ่งเป็นอะไรเงี้ยเราไทยพาณิชย์
อ๋อไทยพาณิชย์บริการค่ะ
รู้สึกยังไง แต่เราก็เต็มใจบริการโอเค
ใช่บริการใจค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวต้องหาให้สัก
ไม่แยกแยะค่ะ
20 คัน 20คันหา20คันเดือนหน้า
เราบริการเพื่อคิงยนต์เลยค่ะ
โอ้โหอยู่เป็นนะเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าอยู่ฝั่งนี้
ร้านคนไหน คุณอะไรนะคะ
ของคุณวชิระ
วัชระ
ถึงเขาความสูงนะครับจะคืบครึ่งแต่ว่าเขาเป็นนางนพมาศเก่า
ชื่อขึ้น
<laughs> เดี๋ยว
สูงมากเลยนะคะ
มาเดี๋ยว อันนี้วันดีๆนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายเลือกคนที่สวยที่สุดณตอนนี้ที่หาได้เนี่ย
ตอนนี้ค่ะ
<laughs> อาจจะ มามอบดอกไม้ดอกดาวเรืองนะครับน้องชมพู่อวยพรลูกค้าด้วยนะ
นี่ค่ะ ค่ะ ขอให้คุณวัชระนะคะขับขี่ปลอดภัยสำหรับรถคันนี้ขอให้นำมาสู่เงินทองความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับนางนพมาศ
ค่ะ
เดือนนี้20คันนะเดี๋ยวหาให้นะ
สาธุขอบคุณค่ะ
ครับโอเคก็เดี๋ยวมาไหว้ที่ตัวรถเนาะเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายรูปให้ มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย เอ๊ะกุญแจพี่ต่ายไว้ที่พานเนี่ย แล้วโอ้ อันนี้จะให้ใครไหว้ไหว้เองหรือว่าให้คุณพ่อไหว้
ให้คุณพ่อไหว
ได้ เดี๋ยวพ่อเข้าไปในตัวรถเลยครับ โอเคเดี๋ยวคุณพ่อขอหันมองกล้องครับ1 2ครับ1 2โอเคไหว้เลยครับที่เป็นพวงเด้อที่เป็นพวงพ่อก็เอาแขวนตรงกระจกตัวนี้ครับแล้วก็ที่เป็นช่อก็วางไว้ด้านหน้านะครับอธิษฐานเลยนะครับให้รวยๆเฮงๆอะไรดีๆก็อธิษฐานเอานะครับวันนี้วันดี อากาศเย็นสบายนะครับวันหยุด หมายถึงวันหยุดของน้องเขานะ ได้ไหมมาได้ไต่ถือพานให้มา โอเค เดี๋ยวพ่อเอาเฉพาะดอกไม้ไปก็ได้พานจะไต่ถือเอง นั่นแหละครับรูปก็ได้เลยเอารูปด้วยรูปด้วยนี่นะครับผม เรียบร้อย อ่ะพอเดี๋ยวใต้เสียบให้เดี๋ยวเสียบให้ครับ พอเอารูปไปไว้ที่รถเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร เนื่องจากนะฮะมันต้องใช้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่อยู่ คือเราจะรู้ไงมันเป็น คลิกไหนที่มันลงแล้วมันอยู่มันไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่140ก็ไม่หลุด โอเคเรียบร้อยแล้วพี่ต่ายก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับรวยๆเฮงๆพี่ต่ายยินดีด้วยกับรถคันใหม่เนาะแล้วก็ตอนนี้กี่โมงละดูนาฬิกาหน่อย ดูที่นาฬิกาดูที่โทรศัพท์ก็ได้
9:42ค่ะ
42เราสัก49ไหม
ค่ะ
มันจะได้ตรงเลข9จะได้พอดีโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปข้างในแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ต่ายออกมาส่งแป๊บนึง ดูนะ47แล้วก็48เราก็ขึ้นรถเลยแล้วทีนี้พอได้49ปุ๊บเราก็บีบแตร3ครั้งนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพิธีมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมาย แต่เราก็ได้รถที่สวยไปใช้นะ <laughs> ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องวชิระนะครับที่ได้รถ Isuzu D-Max ที่สวยที่สุดไปใช้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถใหม่จริงๆนะครับเพราะมันไม่มีป้ายแดงก็ไม่มี <laughs> เฮ้ยสงสารลูกค้าแท้เนาะ48ยัง48ยัง ใครนั่งหน้านั่งเลยเปิดประตูเข้าไปเลยครับเดี๋ยวปิดประตูให้ โอเคเดี๋ยวปิดประตูนะครับเดี๋ยวปิดประตูนะ คาดเข็มขัดอะไรเรียบร้อยนะครับ เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ระวังขานะครับเดี๋ยวปิดประตูนะครับ เดี๋ยวปิดประตูนะครับระวังขานะครับ ก็ต้องถือว่าสวยไม่เบานะครับสำหรับเจ้า Cab 4 1.9 เกรด S นะครับติด Mac N5 นะครับหน้า9 นิ้ว 9.5 นิ้วไปแล้วลูกค้าไปแล้ว ขอบคุณนะครับ